ไป ไป ไป
อันนี้เด็กแจ็คมาหลั่นพอดี มาครับ มา
โอ้โห ถึกซ้อน ถึกซ้อน
ปลาไงถึกแล้ว
โอ้โห อีหลี ว่าแต่อีหลีแอคชั่นครับ อยู่ไสล่ะแท็ก
ไปเลย
เอามาไอ้
ไม่หรอก อย่าให้มันมาทางข่อยเด้ มีไม้ก็
คนมันดึงไปหมดแล้ว ตึก ตึก ซ้อนเลย ตีนไงรุ่นรอดได้ล่ะ เอาแท้แล้ว มาแล้ว
เอาปลาแจ็คก็มาแล้วครับ เอาปลาแง้มกันไปที่นี่
แจ็คลงน้ำเนี่ย มึงกล้างมบ่
โอ้
ลาก ลาก ลาก
ลากไปควม ลากไปควม เอาตีนไปควม
ลากความแจ็คเข้าไปเอา
ลงไปอุ้มเอาโลด
อุ้มเอาแล้วแฮะ ตรงปืน ตาจับตัว
เออ ไป ไป
กูก็ย่านอยู่ดิ
จะปล่อยแหไปนก
ปล่อยล่ะ
เอา
นี่บ่แห
บ่ บ่
ให้มันควม มันควม
ใช่แห
อันถึงแหสีดำเด้
ไอ้เปเล่มันลงมาแม่
ทางหัวแจ็คพุ่นพุ่นความขึ้น
แจ็คมึงระวังมันปัก
คันเอาเลย ปล่อยเลยแหงสองนั่น พันเอา นี่ของแท้ยังไงลูกน้ำดำ
น้ำดำอยู่ พออยู่บ่
พออยู่
พออยู่ แต่ว่าไผกล้าเอา
มันแหพื้นเลย โอ้ เลิกเลย
แหพื้นดำได้ แหพื้นดำ
พันเอาเลย
เอาของยกแหพื้นดำขึ้น
บ่ต้องยก บ่ต้องยก ปล่อยเลย พันเอา
พันเอารถ อุ้ม อุ้มเอารถแล้ว
ปล่อยเลยทั้งสองผืนน่ะ
อุ้มจังไดมันเงียงมันต่ำเอาดิ
เงียงมันเป็นปลาดุก
กูก็เงียงไงแล้วเจ้า
แต่ว่ามีสองตัวเด้อยู่ใน
แม่น มีสองตัวเลยในนี่
แต่มันเข้าตัวเดียวเข้าแห
เอาให้หมดหนองโลด จักมึงคือกล้าเอา
เฮ้ย จะจับอุ้มเอา พันพันเอาไหม
มึงเคยเอา มึงเคยเอาอยู่บ่
บ่เคยเอาแล้ว
<laughs> นี่
พันเอา พันเอา
ตั้งกล้องไว้แม่
มาก็ได้มา
มันสิหลุดได้เด้ไอ้
เอา ลงมา มันก็มุดแน่เฮ้ย
โอ้ย
ไปมุดเบิ่งมุด
ก็ยังว่าขันตึกขันตึกใครได้กันซูนมันน่ะ แต่ว่าขันติด ขันติดอ่ะ ขันติดอ่ะให้ลงมาเอา
เดี๋ยวลงลองลงหา
เนี่ย
มึงอย่าไปคุ้มมันดื้อ
ถึงแห้งไว้ลูก
แห้งคักจนโตพ้นไปจังสิเนาะ
แหขาดตัวเจ้าว่า
บ่ขาดดอก
พ่อบ่
แหพื้นดำอยู่ไส
อยู่หั่น
ใจลงไปอีกตัว
บ่
เราหันละ
คือนี่ครับ มันไปเพิ่นแสดงว่ามันลาก
มันลากแหไป
บ่ อยู่นี่คือมีแต่แหพื้นอันนี้สัตว์
มึงซูนแต่โตเลยอยู่ มึงซูนหรือไปป่าน
บ่
วัว
นี่แจ็ค เออ เบิ่งพื้นนี่กันน่ะ
ไอ้นกจะปล่อยมันใส่แห
ปล่อยอยู่หั่นล่ะ
มันว่าแล้วว่าจะปล่อย
มันดึงแล่นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวหามึงกัน
หาแหบ่เห็น
แม่นเอาแหไปแล้วบ่
มันเอาไปอีหลีแล้ว มันดึงตัวข่อยกระซากแล้วเนาะ
ดูว่านี่ละแห
นี่นี่นี่มันตัวมีทาง พี่ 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 พี่
ไอ้เปเล่ก็บ่ลงมาอยู่นี่
เห็นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย พี่ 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 ยกพี่
โว้ย ย่านนะ หญ้าอ่อนเกิน
พี่ พี่
มีการย่านป่าแบบนั้น มันบ่ปักคือปลาดุกดอกปอบมึงไง
ย่านต่ำ
เห็นบ่ หนักๆ คือทางนี้ ทางนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เห็นบ่
ลากเข้ามานิดหน่อยตรงเนี้ย มันกล้าต่ำบอกอยู่ว่าอย่างนี้ จักไปปะนี่ ที่ตรงนี้ ตรงนี้
มันอยู่ในผืนดำแหม่มันอยู่
บ่ว่าบางอย่างต่ำก็อยู่
พูนไฟมันน่ะ
นี่นี่ผืนนี่นี่แจ็คมึงเหยียบเลยนี่นี่เลย นี่แฮ เอามาถือ
เจ้าถือจอบมันไว้แม่นก
แจ็คถือจอมไว้กันนะ
เอาคุณต้องเป็นหมดถือจอบเลย
ไอ้จอม
โอ้ยานมันออกได้ปะ
ก็ลงมาแล้วแม่ผู้เปลี่ยนนี่นี่
ถือไว้ถือไว้บักนึงไป มันยังบ่อยู่นี่ ว่าไปแล้ว
แจ็คเบิ่งอะไร
ไปก็ว่าไปคือกัน เดี๋ยวมึงมันติ่ง
ตึกตึกอยู่บ่
บางอย่างติงเลย
ไปแล้ว
ติงวะ
บ่ติ่งวะ
เฮียล่ะ
เดี๋ยวแต่ว่ามันดึงยังยากอยู่นี่
เออมันหนักๆน่ะ
เดี๋ยว
โมแมนดอก
ตกปลาตัว
โอ้ยนี่
โอ้ยโอ้โห
โอ้ย
จับเอาอุ้มอุ้มเอาบักนึงกะยันจับหางเอาเออโอ้ยจับหางบักนึงกะยันเลียนปักมันปลาดุกดอกเฮ้ย
เออมันแจ็คดีถือตัวฟ้ามานั่น
ปอบมึงไง
ตัวที่สองตัวใหญ่กว่านี้
เอาขึ้นเห็นเบิดรถมันจักโล6 โลอยู่ได้เนาะ
ไฟพร้อม
สู้จากหวานไข่
แจ็คแจ็คแจ็คมันสิหลุด
บรุษดอก
ขึ้นไปถึง
จับหางเลยนี่ติ่งบ่พอได้เลย
ลงน้ำคือก็เลยอย่าได้ว่ะว่ามีสิทธิ์ได้เลยเด้
กูเงินตะบักย่านนี่เลยเนี่ย
ย่านป่าเนาะ
ขาดบ่เนี่ย
บ่ขาดหัวมันสุบ
ขาดไปร่วมขาย
นะครับมาคั่วเรียบร้อยครับ อันนี้จะตากแห้งเนาะคอนๆเป็นตรอนเป็นตรอน
เก็บเบิดมือเนาะ
ตากแดดไม่ได้ย่างครับ
กลัวเนาะ
นี่เนื้อมันเนื้อหนังท้องที่ลวกกินครับแซ่บๆแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแจ่วขมครับซอยเป็นตอนเป็นตอนพอคำลงบึ๊บเดียวรสหน่อย
มันกินได้บ่
มักไปครับแก็บ
แก้มมาแรงมันบ่
เนี่ยต้มกำเพราะตรงนึงแซ่บลงหัวหลด
โอ้ตัวใหญ่ครับเนาะ
กิโลกว่าเลยกิโลกว่า
สามคนเนาะสามคนย่านสอง
ว่าตกใจว่ะ
มาตกใจย่านย่านตอดคือสมอง
มาได้ลอง
โอ้เหลือเงิน
ว่ามันแก่วะ
ย่านตอดนะ
ไอ้บุ่มบัมบุ่มบัมอยู่อะ
กากกาก
ไข่แห้งเลยมันดึงยังไหนพูดได้ว่า4 โลเลยโล4โล
กิโลนะตัวใหญ่อยู่ท้ายรูปเห็นตัวใหญ่
ว่ามันหาโลคนเลยแต่ไปเรียกว่า4 โลกว่า
เรียบร้อยเนาะ
ตากเพราะฉะนั้นเหรอวะเพราะว่าตาก
เครื่องแดดไว้
ตากมัน
แดดเดียวที่โฮมเอาเลยบ่
เจ้าเจ้าสูตร
ขั้นตอนเฮ็ดน้ำจิ้มครับผมเฮ็ดแจ่วครับผมมีน้ำจิ้ม
นั่งว่ามันเป็นหลวก
น้ำจิ้มเนื้อย่างครับผม
แก้วขมแก้วขมของก้อน
นี่ครับเผ็ดเจียว เจียวในย่างเนาะ เจียวขมโอ้ผัก
ไว้แต่อันนี้ใส่ย่ำมันสุก
จากตู้เนื้อได้บาดนี่
โอ้พี่
นี่เป็นปลาได้นี่
ดิบๆเป็นไงครับ
เอาแม่ลองมา
บ่กล้าวะ
จังได๋วะ
<laughs> บ่กล้าบ่กล้า
ปลาบึกก็อย่าคือว่านี่
ไปกล้ากินดิบครับนี่
ซุปข้างมดแดงแน่นอน
แม่นใส่หมดแดงมันขาเสียขายังใครอยู่
นกลองดิบๆกันนะนก
เอาละ
ฮะ
ลองดิบๆกันนะ
บ่
ลองกินดิบว่ากันนะไผกล้านี่
คือเสียด้วยอะไรมันนี่ไหมก็ยังปลาแซลมอนนี่แม่นี่แม่แม่
เนาะ นี่ว่ายำกรับกรับยุบกรับอยู่บ่
มันก็บ่ข้าวแบบนี้นะ
เอาไหม
อืม
ยำเหรียญนี่คืออะไรนะ เอาไปลวกเอาไปล้วนเอาล้วน
เดี๋ยววะ
ไปเฮาเอาไปล้วน
ไปมา
ไปเอาไปล้วนวะ เอาลวกจักจะเข้าเนาะ
จะเครื่องก้อนก็ได้บ่
ลวก
เฮ้ยลวกโดนดอกน้ำมัน
เรื่องเหมือนรถ
บ่
ห่อนอยู่
บอกเอาครึ่งนึงเอาครึ่งนึงได้ไหม
เออ
เอาครึ่งนึงบ่
ครึ่งนึงก่อนจ้ะ
เอาทีละเครื่อง
แมนแมนแมน
ตักเอาไหม
ใส่เบิร์ดโรยเป็นหยังวะ
เอาทีละเครื่องก่อนครับ
โอ
เดี๋ยว้กินมาเบิด
ใครวะ
ไข่ครับไข่
ลงเลย
มันหมอยไงอยู่เร็วดิ
เติมเหมือนรถเติมเหมือนรถ
หมอยไง
เนี่ยเครื่องดำด้วยครับ
ลวกหลายๆมันสิบ่แซ่บเด้ลวกโดนหลาย
แม่นค่อยๆลวกไป
ปรุงมาเลยปรุงมาเลย
ปรุงเลยเนี่ย
ห่อนอยู่เด้
นี่กันพอดีพอดี
ข้างหม้อ2 ชั่วโมงเลย
ปรุงแล้วจ้ะ
มาพี่ครับบัดนี้
นี่ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
อู้ไข่สิแตกไข่สิแตก
พูดไข่แตกว่ะ
เอาแนวจัดเอาถ้วยมาใส่เนาะ
สุกแล้วบ่อยู่
แม่มันน่ะมันสุกอยู่บ่ละแขกเอาดีๆเด้ออย่าเพิ่งตักเลย สุกบ่ล่ะ
นี่ได้ถาดไหม
ไข่นี่บ่
ใส่ถาดใส่ถาดเอาเนี่ยเอานี่ถาด
เดี๋ยวจังลวกอีกแค่นึงก็ได้ไข่
ครับไข่
เอานี่ถาดนี่แจ็ค
บ่เอาอันนี้เอาใส่ไข่สิ เดี๋ยวสองสเต็ปก็ได้ เนี่ย
ไข่บ่หลุดออกจากกันเลยเนาะมันเป็นพวงเลยจนมา ปกติไข่สิแตกออก กระจายออกไง
ไข่ เอาอันนี้ใส่เมนูเฮาบัดนี้
สุกแล้วบ่นั่นมึงชิมมึงกันนะบีเบิ่งกันนะ
มันสุกไง
เนาะ
มันสุกมันท่านสุก
บีบีมึงอะ
สุกป่านี่สุกแล้ว
โอ้ยอย่าว่าบ่สุก
ต้ม2 ชั่วโมงพุ่นเนาะ
เป็นเดียวเหรอ
เหนียวแห้งล่ะ
เอาตัก
อันนั้นเนี่ยมันนั่ง
ที่มึงนี่สุกบ่
ไข่ยังอยู่ไข่
สุกสุกสุก เฮ้ย
ก็นั่นล่ะ เต็มหม้ออันนี้เลยครับ
มันคืออะไรเนี่ย
อืม
โอ้หวานบ่แซ่บปานใดดอก
มันแม่เออนูกับแม่นได้การเลย
เสียบว่าปากปิ่งตลอด
แจ่วขม
หอม
เป็นไงครับ
อืม บ่ปานใดวะ แซ่บอีหลีวะ
นี่ยังนี่ ตับบ่นี่
ตับไตใส่พุง โอ้มีตำหมกหุ่งใส่ด้วยนะ
ตับตับ เอาเราสู้กันแจกตักตับเอาเลย
หนังท้องเนาะ
ครับเอาแค่ไว้นะไว้ แค่ไว้มันก่อนครับ
อันนี้แซ่จะเข้ากัน
เออ
เอาไปใส่น้ำไม่รู้โอ้ใส่ไฟไม่รู้
ซุ่มเหนียวซุกๆยังไงเนาะ
ใส่ไฟไปเลยไปเลย
น้ำจิ้มสองน้ำจิ้มผมน้ำจิ้มของก็น้ำจิ้ม
มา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 
บรรยากาศการกินทุกตัวที่มือ
แซ่บอยู่ ละลายในปาก
อะไรในปาก
นี่บอกเขาเอิ้นว่าหนังท้องมัน เดี๋ยวลองกัน
ปืนโอ้เนี่ยแซ่บเลย
เอาขึ้นมามันกินได้เลย
กินได้อยู่กินได้อยู่
ตัวอยู่นี่ในร้านอยู่
ถูกหลายไม่แซ่บ
ตัวเต้นี่มันเกือบเปื่อยเลยด้วยนี่
เปื่อยแล้ว
ทำนี่ละ
เจ้าผมมัน
มันบ่มีเส้นไว้เบ็ด
เห็นหนูเป็นบ้าบ่
ปลาบึกนี่ไหมเป็นปลาสวาย
บ่
เส้นเดา
โอ้ในร้านครับ
เจียวผมเลย
ปลายังกูนี่ปลาสวาย
ปลาบึกปลาบึก ปลาบึกปลาสวายตาลมาตำปะนี้
ปลาบึกครับปลาบึก ปลาตาตาม เอากินไข่มั้ยหรอ
พูดได้นี่
ถ้าจะเจ้าอยู่ที่ว่าครั้งแรกเลยนี่
โดดมาเอง
แยก
โดดมาเอง
โอ้
บ่ค่อยได้กินนะ
ต้องเจ็บแซก
โล่งใจมากแซ่บ
ออกตะกอนหมูหุ่นออกเขาดังกันบอกแซกยัน ยันป่า
ไม่ว่าแต่ไป บุบบุบบุบห้าวถือแล้วค่อยไปเลยค่อย
ฟู
ยามได้
ไปว่าอยู่แต่มันตึกมันยันงานตึกเฮียยัน
ไปเรียกว่าข้างเนาะ
จะถือป่าเดินนะ
แกลงแกน้ำกับท่าน
บัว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 เนี่ยจะมา
ไปเด็กแจ็คมา
ไอ้แจ็คลงเอาเว้ย
ต้นตัวไม่แจกได้ยำที่ตัว ห้องหากูไว้ไว้ทั้งโคก
ย่านนี่ยังเนี่ย
ยันตอด
มาหางเงียงมันสั่น
ถ้าตอดเปลี่ยนห้วยมันบ่ตายมันบ่เฮียงไงมัน
แต่ว่านี่
อ๋อก็เห็นเขาเจ้าก็อุ้มขึ้นด้วยได้แหละอยู่พันศาสตร์มันก็บ่เห็นก็จะ
แต่ว่านี่ตึกกับย่าวัด
ก็เบิ่งแห
ว่าปานเขา แต่ว่ากับ
บ่เขาพ่อบ่ได้แดกหรอก
เฮ็ดซื่อๆขึ้นมา บัดมันสิรุดนี่เนาะจังเงินย่ามัด
ก็พากันกินคนละคำสองคำก็ยังดี
ย่ามัดโดนโลก
เป็นเหม็นบ่เสียบ
เสียบเหมือนเออเลอคน นี่ผู้เออเลอเนาะ
เราเลย
ตอนแนว ฝันยังมันขึ้นอยู่เนี่ย
คนนั่งนั่ง
ฝันอยู่จำจำอยู่ มันขึ้นอยู่
ไม่ต่างกัน
นี่
ครับ มัน
กินเข้าไป
ห้องไต่ไว้ที่ได้ป่า
ห้องเดี๋ยวไผสิบ่เบิ่งเนาะ บ่เหลียวเอาง้าวขึ้นมาเห็นตัวละ
นอนอยู่ได้ยินแต่ไอ้ปีปีปีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กูถือโอกาสโรงแรมออฟสายเอ้ย
ดึงไปแล้วดึงไปแล้วว่าบักนึงก็เลยย่านบ่ที่นี่
ดังไว้
บ่แล้วเนี่ยมันหอม ดับกินนี่
มันก็ว่าถือแขนละย่านนะเว้ย
ต้องเป็น
ถือแขนย่านมันถือป่าไงกูละเงือดสมองกูเดินย่านแต่มันบ่ถือ
มัน
จุ่มนี่เขาเจ้าบ่ได้ให้ต้มสิเขาเจ้าให้ลวก
เออลวกกันแล้วแต่ว่ามันยังบ่ดับ
จุ่มเขาเจ้าเอิ้นจุ่มลวก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไว้ นี่
แซ่บอยู่ตอนบ่อยาก
นั่นเนาะ
ที่ต้องหมออีกนะที่ต้องหมอไหมนะมันเศร้าดิน
แบบจิ้มแบบกินไปเรื่อย
ต้อง
กับแกม
เออมันต้อง
จุ่ม
มันต้องเฮ็ดดิบๆไว้จุ่มกินไว้กินมัน
มันข้าวมันออกเลย
เสียกู
บ่ข้าวปลาบึก
ก็มัน
มันแห้งมันแห้งเสียกูนี่
เส้น
มันคือปลาสวายนะปลาสวายสมุนยังบ่ข้าวอยู่
นั่น
เฮ้ยกินคือหมูกระทะ
มันคนละแบบกันเลยกับป่า
แค่อยู่ข้างเรียกนี่ได้
เนื้อมันแน่นกว่ากัน
บ่ค่อยได้กินไหม
น้องเข้าไปไล่เข้าไปพวกนี้เลยเอาเข้าไป
แนว
ไงบอก
มีไม่สวย
ส่วนตัว
ได้ครับกัน
ของแท้กูมันโหด
ดำ
ต้มดำไว้
3-1 3-1
เสื่องหมด
เนียน
ต้มดำว่ะ
เบิ้ลมาวันแม่งเงือด
ไอ้หน้าอยู่ไปตีตะกร้อมาว่าเสียไปเบิ่งหมาเชื่องกันสิ
ตัว
นี่เด้งเด้งเลย
หมาโหดเนาะเอาออกตัวนึงเลยคุบใส่ตัวนึงเสยนะโหดเกิน
ข้าวข้าวหอมนิ่มมีรสชาติข้าวเลยยอมรับเลย
ว่าเดี๋ยวใจโหระพานี่หอม
ไอ้จะแม่งยางหันตัวมาตัวนี้ขาอ่อน
เดี๋ยวของแท้กู
เด้ออย่ากัดเมียบักดำเด้อ
มันก็เคยเปรียว่าแล้วบางทีที่เห็นขึ้นไปยืนเบิดเนาะ
แจ๊กแจ๊กโทรศัพท์เด้อ
ถ่ายรูปไว้นี่
โอ้ของเขาบ่
ใครมาแล้วใครมาแล้ว
ใครสอบพวงเดียวบ่เนี่ย
สองสอง
มีสองพวงตอนนี้มีพวง
เอาไปยังอยู่นี่มึงก็ยืดมือมากตัว
เนาะ
ปอบมึง
สตอรี่ลงสตอรี่อย่างเดียว
ดีมันอีกแล้ว
เออ
เอาเลยนี่
ใครยอดเถอะวะ
อิหยังบัด
สนไหนจอดมาผู้เดียววะเบื่อบอกคือข้างกับเบื่อกิน
อันน่ะ
แล้วจ้ามือโจกกันเลย
เลียไว้ก็ได้ตัว
แล้วใครบักแจ๊กว่า
มันก็เลียไว้ตัวไม่ไผกิน
แจ๊กเกือบไม่ได้กินมื้อนี้เกือบหลุด
มันว่าจะเอาเหล่าค่าเหล่ามึงอยู่
ไป
แทรกตึกได้
เออ
ตึกได้แต่ว่าบ่ได้จับ
โล่งใจแต่บักแซกนี่แหละเนี่ย
ตึกได้
เออโล่งใจอยู่จริงๆบ่ประเด็นนะ
ตึกได้คือว่าผสมบุญบ่
ปาด หา
ขอบคุณมึง ขอบคุณมึง
มาหน้าไอ้เปียงมาตึกแหแข่งกันเล่น
ตึกแค่เดียวนะ
บ่สูงแล้ว มึงมาตึกมือ มาสอบมือละ 3-4 ชั่วโมง
บ่แม่นว่าตึก
มือวางอันดับหนึ่งแล้วมึงตอนนี้
มาตึกแหจนแขนลอยแล้วหวานนี่
แข่งตึกโดนนะ
ตึกโดนได้โดนต้องหัวเนี่ย
ปรมาจารย์แล้ว
กินกับขาไหม แซ่บว่ะ ปลาขาว
ว่าได้ว่ากินขาดิบ
บ่ได้กินข้าว บ่ฮ้อนท้องว่าบาบ เจ็บท้องเลย
แต่ว่ามันตัวน้อยกว่านี้เนาะ ตัว
แล้วนี่เขาบอก
โอ้ย จำนั่นบ่ค่ะ
อันตัวซ้ำขานี่ลูกตึกแหลงเกี่ยวไปใส่ท่อแหแล้วอยู่ แอวร้องเพลงขึ้นมา
โอ้ย
มันเอา
ย่านจะบอกซุมื้อย่านได้อัน
บ่ อามกูตึกได้ปลาคอมันบ่ กูเอาขึ้นมาไว้นี่
เด้
มื้อนั้น พอเอาปลาคอขึ้นมาบ่
พอกันน่ะ
เสียเปรียบอยู่บ่
เอาปลาคอขึ้นมาเรื่องมันมาจับปลาคอตัวที่กูตึกได้เข้าไปใส่ เอื้อนมาแซกมัน
ใจว่ามื้อนี้กูสิมาแน่เนาะ ก็สิมา
กำคว้าขึ้นมาแล้ว โอ้ย นกเจ้าตึกมา
แจ่วขมขายดีหรือเปล่า
แจ่วขมแซ่บเนาะ
ลุยวิตตอง
มันเขาแจ่วขม ต้องเฮ็ดน้ำตกพร้อม
เอาไข่เบิดล่ะ
ดีดี
เดี๋ยว
โอ้ย
เหนียวเว้ย
กินดีมากแม่
ตัวน้ำหนาเนี่ย
โอ้
โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
นี่เด้อ
แม่งตอน
โอ้ย ถูกกว่านี้
มา
เซ็ตหมาเลยเด้อ เซ็ตบัก
เซ็ตหมา เซ็ตหมา
ผมบ่หอดออกมา ไกลเนี่ย
โอ้ย
ขี่เศร้า ขี่เศร้า
ขี้เหม็นกูอะ
มันพ่อแต่บ้องกูก็เลย นี่ครับ มาครับ อ่ะ อื้อหือ หอมกุนเลย อ่ะ สุดท้ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ไปสบายกัน กินกันม่วนๆครับ เป็นหลายคนเนาะ แซ่บๆครับ เดี๋ยวครับ ต้องมารอชมย่างปลาเนาะ หอมๆ ใส่พริกไทยดีๆ ตำกระเทียมครับ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสายไปเล่นเนาะ จะเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ